ถอยหลังไป4นับสิ
สามเตชั่นทีละว่าสสวิสารดีเตชั่นทีละว่า
ได้เท่าไหร่คะ แค่นี้ค่ะเส้นจำนวนเนาะ อีกอันหนึ่งสมมติลองสตาร์ทดู อันนี้ เริ่มจาก0เดินไป6ถอยหลัง2ลองนับสิ
นั่นน่ะที่มีเขียน
6ถอยมาอีก2เป็น1 5แล้ว4เหลือเท่าไหร่ เหลืออันนี้คือเส้นจำนวนยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เขาบอกว่า ถ้าลบได้เลยไหม สมมติว่า6ลบ2เหลือเท่าไหร่ ถ้าลองทำที่6ลบ2เหลือเท่าไหร่เอาอะไรไว้ในใจเอาตัวมากหรือตัวน้อย นะ ตัวมากก็ลบได้เหมือนเดิมก็ลูกเอาน้อยไว้ในใจนับไปสิ6ลบ2เหลือเท่าไหร่นับสิ2แล้วเลขอะไร เนี่ยหยุดเหลือ4ใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำดีกว่า นักเรียนตีเส้นอ่ะตีเส้นสมมติว่า10ลบ4ใช่ไหมคะตีเส้นมา เส้นกระดาน10นับมา10แล้วเราก็ลองโยงเส้นอ่ะเราเคยทำแล้วเราโยงเส้นย้อนกลับไปใช่ไหมคะถ้าลบแต่ถ้าบวกล่ะถ้าบวกคือเส้นต้องเป็นยังไง ถ้าบวกเส้นต้องเป็นยังไง
2 2 4 3